สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาตำส้มตำเนาะจ้ะ พริกยี่สิบเม็ดเนาะพี่น้อง แล้วก็สิตำพริก ร่วมกันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ตำพริกเรียบร้อยนะจ๊ะยี่สิบเม็ด อือหือ อันนี้พริกแช่แข็งเนาะจ้ะพี่บุ๋มเราให้มาตั้งแต่เรากลับไทย อันนี้เจ้าก็ตำพริกเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บ เจ้าก็สิมาใส่มะเขือเทศเนาะจ้ะ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ อันนี้สูตรง่ายๆ ลูกกับแฟนเอาให้เนาะจ้ะ ใส่มะนาว ตามใจชอบ อันนี้เขาจะเอาแบบ เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะพี่น้อง เขาจะตำใส่นมจีนนะจ๊ะ เป็นแบบตำซั่ว อันนี้น้ำมะขามเปียก ใส่ตอนมันน้ำ บ่ต้องย่านเปรี้ยวเนาะพี่น้อง เพราะว่า เจี๊ยบมักรสแบบนี้เนาะจ้ะ อันนี้น้ำปลานะคะ ตามด้วยปลาร้า ปลาร้ายี่ห้อนี้พี่น้อง ลูกให้กินนมแล้วนะจ๊ะ แต่เพิ่นก็ยังห่วง อืม นะ เราก็จะยั่วยั่ว ขออภัยหลายนะพี่น้อง ลูกห้องนะจ๊ะ เมื่อกี้ย่างไปเบิ่งแล้ว ใส่น้ำตาลนิดนึง เสร็จปุ๊บ เจี๊ยบมักแบบว่าส้มตำน้ำหลายๆเนี่ยพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะชิมดูก่อนนะคะ อืม อร่อยมาก แต่ใส่ปลาร้านิดนึง พอแล้ว แล้วเราก็จะใส่เส้นมะละกอ เส้นมะละกอนี่เจ็บเซน้ำแล้วจ้ะ แต่ก็บ่ได้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามันต้องมีผู้ใดถือกล้องให้ กรอบมาก อืม โอ้โห น่ากินมาก แล้วก็จะใส่น้ำจีนนะคะ จีน น้ำจีน ใส่หน่อยนึงนะพี่น้อง อือหือ แล้วอันนี้เราแค่ คนๆซื่อๆ สิแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวเนาะจ้ะ มีผู้ใดจับของจับยังให้ ถ้าไปบ้านพี่เอเราก็จับของให้เจ็บแน่ มื้อนี้แฟนก็เบิ่งลูกให้ <laughs> อืม เบิ่ง น่ากินมากดูสิ พี่น้องเบิ่ง ใส่ถั่วลิสงลงไปนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อือหือ ชิมนะคะ กินผู้เดียวนะพี่น้อง ใส่มือได้ อืม อร่อยมาก เดี๋ยวคนอยากจัดใส่จานเนาะจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ตักใส่จานแล้วเนาะจ้ะ เบิ่ง โอ้โห น่ากินมาก มาแซ่บๆน้ำกันได้จ้า สวัสดีจ้า พี่น้องมาเด้อจ้ะ ส้มตำนะจ้ะ ตำเสร็จเมื่อกี้ บ่ได้เห็นหน้าเนาะพี่น้อง เจ็บตื่นพึ่งตื่นนอนเห็นนั่นเห็นนี่แล้ว แต่งตัวบ่ค่อยสุภาพจังใดเนาะจ้ะ ก็ได้กินแบบนี้ไปก่อนนะจ้ะ ง่ายๆบ้านๆ ใส่มือโลด อืม เป็นไก่อบนะจ๊ะ อือ ร้อนมาก ร้อนร้อนร้อน อบหม้อไร้น้ำมันนะจ๊ะ เออร้อน มาเด้อจ้า พริกยี่สิบเม็ดเนาะพี่น้อง มื้อนั้นที่ว่าพาลูกไปหาหมอนั่นถามเรื่องแก้มแดงนั่น หมอให้ยามาแล้วเนาะจ้ะ ไปซื้อยามา ท่าหนาท่าหยังเนาะจ้ะ หายพี่น้อง แปลว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับอาหารการกินเนาะพี่น้อง เจ้าคิดไปเองแน่ๆเลย มันอาจจะเป็นแบบพวกแบบแพ้ภูมิแพ้พวกอากาศพวกหยังหรือเปล่า เจ้าก็บ่แน่ใจ เพราะว่าเจี๊ยบลองกินส้มตำกินหยังอีกเทื่อหนึ่งเพราะบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อืม อร่อยมาก โอ้โหร้อน หิวข้าวแล้วจ้ะ ลูกก็อยู่กับพ่อเพิ่น เนาะ กินข้าวมีตัวทาพี่น้อง จะไปเบิ่งลูกกันเนาะจ้ะ ไหนมก็กินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังว่าเนาะ หายเมเด้ โอเค ไปเลยจ้า บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ แซ่บอีหลี อือหือ ไปแล้ว